มาทุกคนส้มตำยำค่ำคืน
ก็ได้ยอดวิวเป็นแสน
ผัดกะเพราเนื้อจ้ะ
เขาก็ไม่ได้สวยนะแต่เขาก็ทำได้
แล้วก็ผัดกะเพรากบจ้ะทุกคน
ยายนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่
มาเด้อกินข้าว
ตายแล้วบ่
ถ่ายแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง
เบียร์กระบังแน่พี่น้อง
เออ
มามกประเดกมาทางพี่
เอาเบียร์โซ่หน่อยหนึ่ง มกประเดกไปใกล้ๆพนดนั่น
สบายดีค่ะ กินข้าวกันนะคะ
มาเด้อยามค่ำคืน
ทานข้าวค่ะ
อ่าอันนี้เอาออกก่อน แบ่งส้มตำก่อน
แบ่งไปสองตำ
มาชิมฝีมือน้องอ้น
มานั่งลูกมากินด้วยกันลูกนั่งกินข้าวด้วยกันกับพวกป้าป้าสักมื้อแน่
ลงไปนี่
ยังไม่ได้ใส่ส่งเลยนะอ้น ไม่ได้ใส่กางเกงนะ
แบ่งส้มตำกันเด้อ
เอาขาดมือได้เนาะ
โอ้ยนออืม ใส่หั่นห่ำซะบ่นอ ตำน้อยกูจัก เฮ้อ
ดีแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดพอดีแล้ว
อาชิมมึงดู
ขนาดนี้แหละพอดีแล้วจะทำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
ให้แม่ตักให้ลูก อีหลาไปนั่งเตียงก็ได้เด้อ
ให้นั่งด้วยกันวะ
อืม
นั่งด้วยกันนี่
ได้
เป็นหยัง
แหละโอ้นั่งด้วยกันนี่แหละลูกไม่ต้องไป
นี่มาเกะกะน้อง
เลื่อนมานั่งด้วยกันลูกเออน่ะเขาอยากนั่งด้วย
ไม่เป็นไรแล้วมันก็เขากับ
เลื่อนมาเออเลื่อนมาเลื่อนอันนี้ผักมาถั่วให้หลานนั่งด้วย
กินเลยลูก
แม่ เบิ่งจำประเดกก่อน เอา เดี๋ยวกินประเดกไง เป็นยังไงส้มตำ
ชิมส้มตำหน่อยเด้อ อืม
จางบ่
อืมโอเค ได้แล้ว
อยากจางเนาะ
ไม่จ้าพี่ไม่กินเค็ม
เนาะ โอ้ย
จาง
โอเคแล้วพอดีแล้ว
เบิ้งสิลงไปหรือบ่ลง
ได้แล้วเนาะ
เบิ้ง ลง ลงไปคุณไปหลีดรถได้บ่ลงไป
เราไปนุ่งสูงเลยนะ
ลงไป มึงลงไป
เอาเหนียวให้ลูกไหม
มาดันแม่อยู่แม่กินข้าวอยู่นี่
กินกิน อืม
ซื่อๆไหมสัน
ไปพี่น้องไปยามมื้อแลง ทำอะไรคะคุณเพชร คนดังเลย
อืม
คนดังไฟ
แซ่บเหมือนกันครับ
เอากระมังมาพอ
เอาข้าวเจ้าบ่
อืมเอาข้าวเหนียวนี่แหละมันกินนิดเดียว
อืม ข้าวเจ้าเต็มหม้ออยู่
เอาไว้กินตอนเช้าก็ได้น้ำซุปเมีย ทำข้าวต้มตอนเช้าอีกยังได้ กินข้าวเหนียวก็วันนี้ก็กินข้าวเจ้า กินแล้ว
ยื้อเด้อแม่น้อยเด้อ
เอาหลุดได้เอาหลุดได้
ยื้อตักเอาเด้อ
เออเออ แป้งหมดนะ
ถ้าต้องนิยามความสัมพันธ์ของอีคยองโดและ
อืม ต่อแป้งลง ขอบคุณครับ
ได้โอนของเจ้า เอาเต็มอยู่
มันบอก
กิน
อีหลาไปนั่งไปสรุปมันแหน่แหน่กับน้องแม่กินลำบากลูก
หายใจบ่ออกเลยเนาะ
อืมไม่ใช่บอก
อืมเติมเข่าก็ลูก
กินข้าวแรงกินข้าวแรง เย็น ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะแม่
เป็นเด็กเสิร์ฟบ่
เออเป็นเด็กเสิร์ฟให้กินรถพวกเจ้าน่ะ
เออ
เราจะเสิร์ฟให้เองไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เช้าไหมแม่
คุณเพื่อใส่สดเลย
ฮะ ก็ยามันนะ
มันสิบอกบอกว่าว่า เขากล้อง
อืม มันจะเห็นไปไหนหรอก
เห็นบอก
อืมหยิบเลยลูกเออ
เรามักเลย
นะ
ผมตำ แกงหน่อไม้ผมตำ
กินอืม อืม
อุ้ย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  อุ้ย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 
จะเป็นบอกยังเนาะ
อืม
แจ็คจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยยัง
อืม
อุ้ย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 
ว่าข้าวเจ้าบ่
อืม อืมกินข้าวเหนียว
อะไร กินบัน
เมื่อวานกินข้าวเจ้า
กินข้าวเปียกอะไรเนี่ย
เยอะ
โอ้ยบักใหญ่พอก็ได้
อืม ทำอร่อยนะ
เพิ่นคือสิอิ่มส้มตำเลยเนาะน้องเนาะ
ใช่วันนี้ก็เพิ่งมา
พี่อะ
นี่ก็กินหลายอย่างเนาะ ก็เพิ่งกินเนาะส้มตำลาอะไรอย่าง
หากินอยู่ใดเนาะ
โอ้เราอยากจาง
ลองสี่ห้าโมงเนี่ยนะกินข้าว
หืม
อยากจางเนาะ
บริจางกัน
ถ้าเค็ม ไม่เค็มเอ้ยไม่จาง ไม่เค็มพอดี โอเค
เดี๋ยวให้ป้าเขากินไม่เผ็ด
เราเยอะถึงบ่อ้นอันอันพัด
เป็นจะได้รสชาติบ่อยากแซ่บเนาะ
ป้าเขากินไม่เผ็ด
พัดเนื้อนะอ้น
สามคนนี่สู้นางมนต์บ่ได้ปะ
อืมก็โอเคนะ
ร่อยอยู่
ไปแน่ตำคนยังไม่ได้ตำให้กินเลย
อร่อย
หืม
ยังไม่ได้โชว์ฝีมือให้ ให้กินเลยตำหู
ยังไม่น้อยมัน
พรุ่งนี้จะตำให้กิน
ตรงนี้ตำให้กิน
รับรองว่าไม่อร่อยของคนตำเขาเห็ดบ่แซ่บเนาะถามนังอ้นเนาะอ้นเนาะ
เขาก็เฮ็ดอร่อยเปิด
เอาครั้งแรกแห้งกระเต็กเนาะอ้นเนาะเห็ดกับข้าวเนาะ อ้นจนหัวก่อนอ่ะ เขาก็เห็ดกับข้าวบ่เป็นบ่เนาะว่ะข่อยบ่เป็น
จักก็มันก็แปลกเนาะคนเฮาเฒ่าไปเนี่ยเนาะ
<laughs> บ่ได้เป็นได้
อืม
ส่วนมากก็บ่ค่อยเฮ็ดเลย
มันก็ผัวเห็ด
ค่อยทำมีแต่ผัวเฮ็ด
สบายเนาะ ผัวเห็ดให้กิน ตอนนั้นยังว่า ว่าให้เราไป
เว้าแล้วก็ยามมันยามให้มันก็ต้องมีแลคำเว้าเนาะ
อืม
ยามดีก็ดี
บอยเช้าเนาะ
เช้าเนาะแล้ว ยามให้ก็ต้องให้ ออกจากจอบบ่เบียร์
เดี๋ยวเอามา กินไป
อืมยกด้วยกัน
เป็นนางก็ทำนี่จะรับดีเนาะก็คือรับดีดีเนาะกินน้ำทำ
รับดีบ่ รับ
รับดีไหม
พอดีเนาะตำหลายบ่แซ่บเนาะ
อืมทำงานเนี่ยคนนี้
ตอนค่ำ
เพราะว่ากินไปรอบนึงแล้วเด้สุด
อืม
รอบหนึ่งหรือสอง มีรอบสามมันไหมบอก
รอบสอง
บ่แม่นแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
รอบสอง
รอบสองรอบสอง
เมื่อวานนี้เมื่อวาน น้องวอน เมื่อเมื่อตอนบ่ายน้องอ้นน้อย
อืม รอบสอง
จะไปกินอะไรก็ไม่รู้
รอบสอง เดี๋ยวให้ลงไปเด้อ
อ่า
ห้องน้ำก่อน
บ่เอาเอาเอาโอ้ นะ เป็น แสบท้องแล้วเนาะ อืม กินเนื้อใส่น้ำกินเนื้อส้มตำนะบอก อืม
ปากเย็น
เอาหนึ่ง
อ่ะน้องลุงไปไปหาพ่อ
อืม
เย็น
เรากินในห้อง
ปวดฉี่ อ๋อ
ไม่เป็นไรรอป้ารอแม่แม่ฉี่ ทำไมกลัวกลัวป้าเลื่อนรถ เอากลัวป้าเลื่อนรถหนูเนี่ย ฮะ กลัวป้าเลื่อนรถเนี่ยหึ หึ
นี่เรียกว่าอะไรรถพูดสิรถ พูดสิแม่พูดสิรถ รถ
เอามาแกะให้ทันทีเลยสั่งเล็กๆเล็ก
อืม ของเล่นเขาไง
เออรถลูกรถรถเออ
ของเล่นเขา
no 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 รถค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเล่น
ลงนะ
ค่ะ
ของเล่นแบบไม่เปลืองเลยประหยัด
ซื้อแล้วรถน้ำบเล่น
อืม
น้ำไม่น้อย
ลืมเลยบ่นะฮะรถ
เล่นยังไง
อ่ะเสียเงินละละตั้งแสนปลายเนาะ
ซื้อลายเถื่อแล้วรถก็บ่เล่น เล่นผสมผสมกับเฮาซื้อนะ
โอ้ครั้งแรกนั้นเล่นแท้เล่นว่าได้เฮอได้ซะ
แต่ของนั่นนี่เราเล่นประจำ ของที่เฮาบ่ได้ซื้อนะ
อืม ดีละไม่ต้องให้
ของมันของที่เฮา บ่อยากให้เล่นนะแต่เราผัดอยากเล่นนะ
ดูแค่น้อยๆก็ไม่เอาของเล่นคนผู้หญิงตุ๊กตาตุ๊กตาไม่เอาแต่พอใหญ่น่ะตามเขาตามเขาก็อยากได้อันนั้นอันนี้ แต่มันไม่ใช่ถูกๆเนาะไอ้ ตุ๊กตาไอ้ เบบี้ทีอะไรนั่นน่ะ
แพงบ่
เออแปดร้อยเก้าร้อยเด้แล้วมันก็อยากได้เป็นเซตมันมีหลายตัวน่ะ
เป็นเซตเลย
ประมาณ ประมาณก็ อันนี้นะหนูขอสองชิ้นสองชิ้นแต่มันบ่อยไง ตอนน้อยๆไม่เคยขอไม่เคยอยากเห็นตุ๊กตา ของเล่นก็ไม่เอา
น้อยเข้ามาจังได
อย่าง
ไม่ตามเพื่อนเขาไงเหมือนว่าเขาเล่นแล้วเขามีเนี่ยแม่หนูอยากได้อย่างนั้นนี่พอเริ่มเบื่อแล้วก็ยังแขนไว้อยู่นะ บางทีก็แบ่งลูกเขาไปอืม
อืมนางเผาแล้วก็ยิ้มอย่างนี้เอาเผา เผามีเอ้ย
บ้าบ้าบ้า
อืมอืม
บ้า บ้า
มันเป็นกับพ่อเนาะ
อืมอืมอืม โอ้ยดังคนไหมเป็นน้ำทอมได้โอ้รักดี
อืมผมว่า
เป็นสาว
อื่นไปซื้อหอยเค็ม
ไล่ไปบ่ได้
หึ
กับผักขี้เหล็ก มาออมให้ กินบ่
อะไร
ออมขี้เหล็ก
เห็น ไม่ต้องถามจะได้กินทุกอย่าง กินได้หมด
ทำให้กินกินได้เนาะ
กินได้ไหม
อืมอร่อยแล้ว
แป้งบ่กินแป้งบ่กินก็ ทำอย่างอื่น
ก่อนที่น้องจะมาน่ะข้าวเหนียวยังไปครึ่งกระติกค่ะ
อืม
ถามแม่น้อยดิ
เรื่อง
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็ต้องเลยพักเดี๋ยวกินต่อ
อืม
บ่แม่นมื้ออื่นไหม
มาอื่นนี้ก็ว่า
อื่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า
ไอ้ต้องกินขี้เล็กบอกว่าพี่ไม่กินขี้เล็ก
อ๋อพี่ไม่กินขี้เหล็กไม่ต้องมีไอ้นี่ไข่เจียวจบได้ไม่ต้องห่วง
อ่อมขี้เหล็ก มาใกล้แล้วนะอ้น
เอาประมาณแล้ว
อืมนี่แหละไว้นั่นแหละยิ่งตาไม่ดีเดี๋ยวมองไม่เห็น
ปลาแดกปลาแดก
ตาไม่ดี
ยกปลาแดก
กินก็เนี่ย
ชิมทุกอันพอทุกอย่างละนิดเนาะ
โอ้ยไม่ได้กินเบียร์ เนี่ยจุโอ้ยต้มเส้นแบบ
จำน้อยๆเค็ม
ถ้วยใหญ่ๆเว้ยไม่ใช่น้อยๆนะ
เค็มได้ บ่ใส่น้ำตาลน้ำเลยหนึ่ง น้ำตาลมันตัดเค็มเลยหนึ่ง
คอยบ่ได้ล้างเลย
กินก่อนกันแล้ว
เออคนเจ้าล่างเขาสีแซ่บเนาะ ตั้งน้ำมาคลุกใหม่ใส่ผงนัวกับน้ำตาล
คอยมกเลยคอยย่านเนี่ย รสชาติปลาแดก
มันสิเสีย มันสิหายไป <laughs> ย่านรสชาติปลาแดกหายไป
ว่าไงลูก
อืม อืมวันนี้ลมแรง
เออมันแรงมันหนาวแล้ว นั่งแบบ
อ้าว แป้งมากิน ยกให้พี่บี อันนี้แต่ว่าก็มี
อืมเอาให้ป้ากินเลย
เราอยากกินส้มตำ
อืมแกอยากกินให้แกกินเลย
ตั้งเห็ดคลิปคู่มือกินยังกินกินตลอดเลย
ยำยำ
เพราะว่าถ้าเห็นเห็นกระจูก็
อืมเอาไหมค่ะ
จับกินเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่แรง
อืมกินเอ๊ะเอ๊ะตำมะฮุงเอ๊ะตำมะฮุง
มันจะโดน
อื
อืมอืมเก่งเก่งโอ้ยอร่อยอืมอืม
ม อืม
อืม
คนบอกยังจ้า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 อยู่
อืมเก่งมาก
แม่แม่เอาตำมะฮุงให้แน่แม่แม่เอาตำมะฮุงให้
เออ
อืมอืม
แน่
จ้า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 อยู่นกกระจิบน้อยบ่บอกล่ะ
อืม เนาะ
เอาแล้ว กินน้ำแล้ว
แล้วก็
เล่นแล้ว
อืม
ยังอีกปะ อืม ยังนี่
อดน้อยมันคือบ่มาใส่ลูกให้เนาะ
อืม
ลูกให้
เอาลูกไปลูกอันนั้น ลูกจะนอน เด็กน้อยเดี๋ยวนี้มันไปนอนเว้นเด้อ ไปนอนแต่เว้นนั่นน่ะ
อืม
อืมหัวค่ำไปนอนดอกเด็กคน นี่ได้ละบาทนี่ได้
อืมแม่แกะให้กินแล้วมัน
นี่
ให้กินไหม
นู่นนู่นนู่นเออแกงแกง
บ่ให้กิน
นู่นนู่นไปเอานู่นไปเมกเมกเมกแกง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 
บ่ให้กิน
มามานี่มานี่มานี่ มามา อ้น ลองเขาอยู่ให้นั่นเอาเรามาส่งให้พี่ใต้โต๊ะที่แป๊บซี่ แต่แบบให้เขาเห็นนะว่าหายไปไหนอ่ะ นู่นนู่นเขามองตามเดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
เมฆเอารถเอารถเมฆเอาคาให้ยายหน่อยเมฆ
มาเร็วมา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 นี่มานี่
เมฆเอาเอาคาให้เร็วๆสิ
เขาจะไม่รู้
อืมเสื้อเสื้อเอาเอาโจกมา
เงิน แกโจกมาโอ้ยน่าสงสารน่ะ
โอ้ยอีตนละ เออเรากินนะคะ
อุ้ย อุ้ย
ให้กินซะโลด
เจ๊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 
ให้เรากินซะ
ไหน
เออ
ไหนลูกไหน
อยากแน่นะอยากแน่นะ
ให้กินนิดนึงก็ได้
หืม
ให้กิน
ไหม
มัน
นิดนึง
อ่ะ
ไปไหนนู่นหรือเปล่านู่น
นะ
คอยดูเลยเขาทำไงไม่ดูพฤติกรรมเขา
ลองก่อนลองลองก่อน
ใช่
อืม
อืมไปไหนนะ
เมฆหายังอยู่
หาอะไรลูกหนูหาอะไรครับ ไหนลูกไหน
แป๊บซี่
ซี่อยู่ไหน อยู่ไหนไปดูดิวางไปไหนลูก เอ๊ อืมคิดละคิดละทำนาคิดละนู่นน่ะไหนซี่ไปไหนลูกหืม ยายกินหมดใช่ไหมยายคนเนี้ย หืม
เดี๋ยวเขาลืมเองกันหน่อยกัน แป๊บหนึ่งก็ลืม
ไหนยายเนี่ย นี่เนี่ยยายคนเนี้ย กินหมดเลย อืม เนาะ เอ๊ะใครแป๊บซี่ไปไหนนะ
อืม มันจางเหรอของเจ้า
เนาะ
เข่าด้วยใช่
เบียร์ เออเบียร์ดีกว่า
อืมข้าวกินข้าวกับแก้มเอา
อืม ไหน
พอแล้ว
อืมพอละ
พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหนลูกไหนเบียร์เนี่ย
ไปละพี่น้อง
อืม
เลื่อนแล้วกล้องก็เลื่อนไปทั่วทิศแล้ว
ไหนลูกไหนหนูไปวางไว้ไหน